นี่แหละ จะมาเสียเงินจ้างทนายมา มากด้วย ใช่กี่ปีมาแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้คุณจะมาเฉลยเนี่ย โอ้โหเขาไล่ย้อนหลังดูไม่จืดเลยนะบอกตรงนะคุณประสิทธิ์ เขาไล่ย้อนหลังนี่ดูไม่จืดนะ เออว่าคุณนี่ปกปิดปกปิดเข้ามาในกี่ปีแล้ว เออไม่เล่าความจริงอะปกปิดมากี่ปีคุณก็เล่าเล่าแบบไม่สะอาดด้วยเล่าติดตรงนู้นติดตรงนี้เล่าแบบไม่ขาดอะนะ ยิ่งมาเล่าตอนหลังนี่ยิ่งมา พูดอย่างงู้นคือรู้ดีกับเขาทุกอย่างรู้ดีเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้ดีเพราะอะไร ก็เขานั่งอยู่ด้วย เออไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์ ขับรถไปนั่งอยู่ด้วยคุยเรื่องอะไรรู้หมด แต่ไม่พูดอะไร รู้แต่ไม่พูด แต่ไปใส่ร้ายอีกคนซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องเลย เนี่ยแหละตัวนี้เสียหาย คุณไปใส่ร้ายใส่ความให้เขาได้รับโทษที่คุณผิดอีก โดนอีก <laughs> เออโดนอีกข้อหาหนึ่งนะครับโดนหลายข้อหาเลยขาเนี้ย คดีใหญ่ที่คุณโดนเต็มๆนะบอกเลยเลยคุณมีความผิดเลยล่ะฐานะที่ปกปิด ใส่ร้ายใส่ความทำให้คนอื่นได้รับโทษ ร้ายแรงด้วย เนี่ย ชัดเจนไหม เอฟ ซี ชัดเจน โอ้โหหนีไปไหนก็โดนอะคุกอย่างเดียวเลยเรื่องนี้คุกเลยนะบอกตรงอะ ไม่ใช่หมิ่นประมาทหรืออะไรเลยเป็นคุกเลยนะ <laughs> คุกล้วนๆเลย เออมันคดีอาญานะ เอฟ ซี เต็มเต็ม โอ้โหนะครับ ใช่ไหม วอปโป้แบ็กนะครับอืม กรรมเล่นงานมันทุกคน ก็ดูเอาเอง เอฟ ซี มันก็ดูเอาสิรู้ก็ทั้งรู้ว่าสมัยก่อนใช่ไหมเขาบอกเขารู้มาแต่แรกๆแล้วเขาว่างั้น เออเขาพูดเป็นต่อยหอยตอนเนี้ยเขารู้มาแต่แรกเอารู้ทำไมไม่พูดอ่ะ รู้ก็เคลียร์แต่ตอนนั้นสิ ถ้าคุณไม่เคลียร์ก็หมายถึงว่าคุณปิดบังช่วยคนผิด ช่วยคนกระทำความผิดปิดบัง นะ เออปิดบัง ปิดบังคือรู้ก็ทั้งรู้แต่ไม่บอก เอ่อว่าคนนี้แต่ไปปิดบังแล้วก็ยังไปใส่ร้ายอีกคนหนึ่งซึ่งเขาไม่รู้เรื่องไปใส่ร้ายให้เขา ให้เขาทำแบบนู้นทำคือเหมือนกับเป็นคนจัดการทั้งหมด คือสร้างละครขึ้นมาให้เขามีความผิดอันนี้ผิดเลยนะ เต็มเต็ม บอกได้เลยอ่ะ คุกสถานเดียว <laughs> อ่าเจตนาคือเหมือนกับ ถึงคุณจะไม่ได้ลงมือทำนะแต่คุณรู้เห็น เขาเรียกว่าร่วมสังเกตการณ์นะ ร่วมกันกระทำความผิดแต่ความผิดอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับคนวางแผนหรือคนทำ เออมันอาจจะน้อยกว่าแต่ว่า คุณมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ โทษมันก็น้อยลงแหละ แต่ว่ามันจะไม่น้อยตรงที่ว่าคุณไปใส่ร้ายเขานี่แหละอันเนี้ยคุณหนักคุณรู้ว่ามันว่ามันไม่ถูกต้องแต่คุณก็ไปใส่ร้ายให้เขาได้รับโทษทัน เด็ดให้สังคมเขารู้ไง ให้สังคมเขารู้ว่าเนี่ยคนนี้นะผิดนะอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหเนี่ยซ่อนเด็กนู่นนั่นเอาไปแช่น้ำแข็งนู่นนี่นั่นเห็นไหม พูดเป็นต่อยหอยพูดให้คนอื่นเขา เห็นตามคุณไป เออเขาเรียกว่าชี้นำให้สังคมเขาเห็นว่าเอ้ยนี่เขาทำแบบนี้แบบนี้ไหมคนเขาถึงมาตะโกนด่าไง เอฟ ซี มาตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านเนี่ย เห็นไหมล่ะ ก็เพราะอะไรก็เพราะการเขาเล่านิทานนั่นแหละ <laughs> เออ ชี้นำรู้ในใจนะแต่ในใจนี่รู้นะ รู้ว่าไม่ใช่ผิดหรอก เออ รู้อยู่ในใจว่าคนทำเนี่ยไม่ใช่ แต่กูจะใส่ความอะทำไมอะ อ่าไม่ชอบอะ เออมีอคติอะทำไมอะ อ่ะ นี่ไง นี่คือความผิดเต็มๆแล้วผิดอาญาด้วยนะ ทำให้เขา ได้รับโทษทันเนี่ย ใส่ร้ายใส่ความ โอ้เยอะเลย เอฟ ซี เยอะเลยแล้วก็ปกปิดอีกรู้แล้วก็ปกปิดเนี่ยอีกอ่ะอีกข้อหาหนึ่ง เอฟ ซี เออนะ โดน คลิปเนี่ยต่างๆเนี่ยเก็บไว้ได้เลยมันเป็นหลักฐานทั้งนั้นแหละคำพูดอ่ะคลิปเก็บไว้ได้เลย เอฟ ซี เก็บไว้ได้เลยมันเป็นหลักฐานเลยล่ะ คุณรับสารภาพเองอ่ะ <laughs> เออว่ารู้เห็นมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหน แต่คุณก็ไปใส่เขาไง ไปใส่ความเขา เห็นไหมแต่ตอนแรกๆคุณก็รู้กับใจตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่คุณไปใส่ความเขา ให้เขาได้รับโทษทันจนกระทั่งทุกวันนี้เสียเงินไม่รู้กี่ล้าน เสียเวลานะครับเสียทุกอย่าง เสียคือไปไหนมาไหนทำให้คนเขาเข้าใจผิดไปด้วยเห็นไหมล่ะคนเขาก็ด่าคนเขาก็ว่าไปที่ไหน เออเขาก็ตำหนิมีคนเขาดูถูกเหยียดหยาม นะสาปแช่ง ทุกวันนี้มันก็ นะ มีประเด็นมีปัญหาทำให้คนอื่นเข้ามาด่ามันทุกวันด่ากันทุกวันด่ากันทุกวันเพราะอะไร ก็มันชี้มูลไปแต่สมัยก่อนแล้ว <laughs> ชัดเจนไหม เอฟ ซี เป็นเพราะมันนี่แหละเออเป็นเพราะมันนี่แหละ อืม ไม่จริงหรอกนะครับรับบริจาคได้แค่แสนเดียวเป็นไปไม่ได้เขาบอกได้สองสามแสนนี่เขาว่างั้น แต่ไม่เคยเชื่อ ใช่ครับผมนั่นแหละ ตัวนั้นก็ ตรงนั้นก็แสบ เออก็เรียกว่าร่วมกันเนี่ย ร่วมกันเนี่ย เออ แล้วก็ปกปิด ปกปิด ความเป็นจริง นั่นแหละ ก็ก็อันนั้นจะหนักหน่อยไง ต้นเรื่องก็จะหนักนิดนึงหนักก่อนกว่าคนอื่นเขาหนักกว่าคนอื่นเขา อ่าตัวรองมานี่เขาก็จะไล่เลยว่าผิดตรงไหนยังไงเขาจะไล่ไป โทษทันนะครับโทษก็จะลดหลั่นลงมา เอ่อโทษก็จะลดหลั่นลงมา โอ้งานนี้หนักยิ่งกว่าที่อีก <laughs> เอาจริงๆงานนี้ถ้าเปิดขึ้นมานี่หนักยิ่งกว่าที่ที่ยังจิ๊บเจ๊บ เออที่นี่จิ๊บมากเลยเอาเรื่องเนี้ย อันเนี้ยหนักกว่าเยอะ ใครก็ช่วยไม่ได้เลยยาวเลยล่ะบอกตรงว่ายาวอยู่กันยาวๆ ว่ากันอย่างนั้น เอาจริง มีแต่คนเอาตัวรอดนะ ใช่ครับผมติดฟรีไง ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละเออ ใช่เขาเล่าอย่างกับตาเห็นว่างั้นนะอ่า อย่างกับตาเห็น เขารู้แต่แรกแหละเขาบอกว่าเขารู้แต่แรกๆแล้ว อืม รู้แต่แรกๆแล้วรู้ก็ทั้งรู้นี่แหละ นี่แหละตัวอิจฉาเลยนะตัวจริงเนี่ยอิจฉาตัวจริงเนี่ยจะบอกไว้เลยเนี่ย ถ้าคุณไม่อิจฉาเขาเนี่ย คุณไม่มีหรอกไม่ใส่ร้ายใส่ความกันขนาดเนี้ย เออ ใช่ ใครที่รู้เห็นน่ะทุกคนชี้ได้เลยรู้เห็นแล้วคุณไม่พูดเนี่ยคุณก็ถือว่าปกปิดไปด้วย ปกปิด ปกป้อง ผู้กระทำความผิด ปกปิดปกป้องผู้กระทำความผิด นะอันเนี้ยผิดเลยนะ <laughs> เออ ผิดเลยนะครับบอกตรงผิดแน่นอน ใครก็แล้วแต่ที่รู้เห็นแล้วไม่พูดเนี่ย ถือว่าช่วยกันกระทำความผิดปกปิด อ่าปกปิดคนกระทำความผิดเนี่ยนะหรือผู้ร้ายเนี่ยปกปิดเนี่ย นั่นแหละ ถือว่าคุณมีส่วนร่วม มีส่วนรู้เห็น แต่ไม่ไม่ยอมบอกไม่ยอมเปิดเผย ผิดไปด้วยครับ เออแต่โทษอาจจะไม่ได้หนักถึงขั้น คนได้ลงมือ หรือเป็นผู้กระทำซะเองเนี่ยอันนั้นหนักแน่นอน อันนี้ก็คือไม่ได้ทำแต่ว่ามีรู้เห็นอยู่ แต่ไม่พูดอะไรไม่กล้ามาบอกไม่พูดปิดบังช่วยกันปกปิด ความผิด แล้วก็ไปใส่ร้ายอีกคนหนึ่ง เออให้น่าเชื่อถือว่า คนนั้นเป็นคนทำผิดแต่ไม่ใช่ เออใส่ความให้เขาได้รับโทษโอ้โหหนักเลยสิตรงนั้น <laughs> ชัดเจนอยู่แล้ว เออ มันชัดเจนมาแต่สมัยก่อน โอ้ เสียหมดอะ เอฟ ซี ยับเยินบอกตรงงานเนี้ย ยิ่งสาวอะ ยิ่งสาวลึกเท่าไหร่ เอฟ ซี เน่า ยิ่งเน่าขึ้นอะ เฟะเลยอะ บอกตรง นะ ไอ้ที่ปกปิดเนี่ย ที่เขาไม่ได้พูดเนี่ย อันนั้นก็โดนไปหัวข้อนึงแหละ ที่ช่วยกันปกปิด แต่ไม่ได้บอกอะไร ไม่ได้พูดอะไรก็เฉยๆไป อ่า พวกหลังๆอ่ะ แต่ขานี้ไม่ใช่ไง เอฟ ซี ขานี้มัน มันใส่เลย ใส่ไฟเลยล่ะ เออ ใส่ไฟก็เรียกว่า ชี้นำนะ ชี้นำให้สังคมเขาไปในทางนั้นในทางผิดๆ เออ เขาเรียกว่าใส่ร้ายนะ ใส่ร้ายใส่ความให้เขาได้รับความผิด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง เต็มเต็ม บอกได้เลยเต็มเต็มใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ คุณเปิดเผยตัวคุณเองแท้ๆ เออ คุณยอมรับตัวคุณเองแท้ๆว่า คุณรู้มาแต่แรก แต่คุณก็ไม่บอก เออ ไม่บอกไม่ว่า คุณยังไปใส่ร้ายคนอื่นที่เขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้รู้เห็นรู้อิโนอิเนเนี่ย เขาก็ดอยพลอยได้รับผลกระทบ เต็มๆเลยหลายปีมาด้วย แสนสาหัสเลยนะ ไปไหนก็มีคนเหยียดหยาม คนด่าคนเหยียดหยามดูถูก เห็นไหมล่ะ ทุกวันนี้โดนด่าทุกวันเห็นไหม โดนด่ามาเท่าทุกวันเนี้ย เออ ถ้าเปิดเผยแต่แรกอ่ะ ขานี้เขาก็จะไม่ได้โดนอะไรเลย เพราะไม่ใช่เขาไง จบไหม จบ <laughs> เออ ก็ไม่โดนคดี ไม่ได้ส่งเสียตังค์ ไม่เสียเวลาไม่อะไร ป่านนี้ก็สบายสบาย เอ่อ ใช้ชีวิตแบบบ้านนอก ธรรมดาก็คือกรีดยางมั่งขายไก่ขายอะไรไป ก็ก็แฮปปี้มีความสุขนะ แอดว่า เออ ไม่มีใครมาด่าเขาด้วย สบายสบายชิวๆ เออ อ่ะ ไปถือได้ไหม จะให้เอาคืนไหมใช่ไหม <laughs> เออ จะให้เอาคืนไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว เอาคืนมันก็ต้องเอาคืนได้แหละ ถูกไหม อ่า เอาคืนมันต้องเอาคืนได้แหละ อ่ะ ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ กดไลค์ให้แอดด้วย นี่แหละ เอฟ ซี มัน มัน มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ บอกเลย คือความผิดมันก็คือความผิดชัดเจนที่สุดแล้ว แล้วยังมายอมรับตัวเองอีกว่าตัวเองรู้เรื่องมาตั้งแต่แรกๆเลย พอนั่งไปกับเขา <laughs> ไปไหนไปด้วยกันนั่งไปก็เลยรู้เรื่องอะแต่ไม่พูด เออ ไม่พูด เออ ไม่บอก ไม่บอก รู้ แต่ไม่บอก ไม่สะกิด ไม่นู่นนี่นั่น เออ แล้วไม่บอกก็ไม่ว่านะ ไปใส่ร้ายเขาอีกนี่นะ อันนี้หนักที่สุดเลย ชี้นำให้สังคมเข้าไปทางอื่น ให้สังคมเกิดความรังเกียจ เกิดความ อ่า เหยียดหยาม ดูถูกเหยียดหยามนะครับ ไปที่ไหนก็ระแวง โดนด่า โดนด่าไปทั่ว เออ เชื่อ คือบางคนบางส่วนคือแตกแยกออกมาเป็นสองฝ่ายเลย บางคนเขาก็ไม่เชื่อ ว่าจะผิด แต่บางคนมันก็เชื่อ มันฟังข่าว มันก็เชื่อข่าวเลย เออ ฟังข่าวก็เชื่อข่าวไปเลย เออ เชื่อสื่อ เชื่ออะไรไปเลย เขาก็ฟังสื่อเขาบิ้วดิ เขาบิ้วด้วย บิ้วเขาก็เชื่อตามนั้นเลย ก็เนี่ยเขาเรียกว่าชี้นำ บางคนเขาจะเชื่อสื่อ สื่อหลักเขาก็เชื่อ เออ บางคนเขาก็ดูจากด้วยเหตุและผล เขาใช้เหตุผลวิเคราะห์ เขาก็ไม่เชื่อ มันก็เลยออกมาเป็นสองฝักสองฝ่ายเห็นไหมล่ะ แล้วยิ่งคนมีคนการันตีให้ขนาดเป็นคนในพื้นที่แล้วก็การันตีให้ด้วยเนี่ย ว่าผิดเนี่ย โอ้โห อันนี้เนี่ย ความน่าเชื่อถือมันก็มีเข้ามาอีกเลย เออ มีกว่าไปดูสื่อหลักด้วย เพราะอะไร อันนี้เขาการันตีเอง <laughs> การันตีเองว่าใช่ โอ้ นะครับ ใส่กระทรงกระสอบไป ไปแช่น้ำแข็ง โอ้ นะครับ มันชัดเจนขนาดไหนล่ะ เออ ใช่ คนโง่อวดฉลาดใช่ไหม เออ ตอนนี้เขาก็บอกหมดแล้ว เขาดูเหมือนเขาจะเป็นคนดีแล้วไง เออ ดูเหมือนจะเป็นคนดีออกมา ออกมาพูดแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแบบไหน มันก็เลยกลายเป็นว่า มาเปิดเผยตัวเองขึ้นมา มาเล่าอย่างนี้ก็เปิดเผยตัวเองขึ้นมาว่า อ้าว แล้วแต่ก่อนคุณรู้แล้วคุณทำไมไม่บอก ไม่บอกไม่ว่า คุณยังมาใส่ความคนอื่นเขาอีก ให้เขาได้รับโทษอีก ซวยอีกนะครับ มันเป็นคดีความนะ บอกได้เลย เรื่องนี้เป็นคดีความนะ คุณไปใส่ร้ายใส่ความเขาเนี่ย เออ คุณจบนะ จะบอกว่าไม่สวยด้วย จบไม่สวยเลยล่ะ เอาจริง ใส่ความให้เขาได้รับโทษเนี่ย โอ้โห มันหนักมาก แล้วโทษไม่ใช่โทษธรรมดา เอฟ ซี โทษหนักเลย คุณก็จะโดนหนักไปพอๆกับเขาเลยแหละ <laughs> เออ ไม่น่าเลยนะ ไม่น่าเลย ถ้าคุณคิดว่ามันมีความยุติธรรม ถ้าคุณยังเข้าข้างว่ามันมีความยุติธรรม คุณต้องเคลียร์แต่แรกเลย เปิดเลย ถ้าสงสัยนี่สะกิดเลย เออ ถ้า ถ้าพวกนี้เขาไม่รับไม่ได้ เขาไม่ยอมรับนี่ ไปฟ้องร้องที่อื่นเลย บอกสื่อเลย ให้สื่อเป็นคนเปิดเลย ป้อนข้อมูลให้สื่ออย่างเดียว สื่อเปิดไม่เหลือซาก บอกได้เลย เรื่องนี้ปสื่อนี่สืบแป๊บเดียวแค่นั้นแหละกระจาย เออ สื่อนี่เขาต้องการต้องการยอดวิวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> เออ บอกเขานี่เขาไล่ละเอียดเลย เอาข้อมูลให้เขา เดี๋ยวเขาจะไปไล่เอง ใช่ครับผม ถึงโทษประหารสินะครับ ใช่ไหมมาขึ้นไลฟ์เมาแฟดเลยเราเมาอย่างนี้นะปากไม่ดี บอกตรงๆพูดอย่างเงี้ยเข้าตัวเองนะจะบอกไว้เลย เอาจริงเข้าตัวเองพูดแบบเนี้ย เสียหมดอ่ะ